การทำงานของ 7 segment กับ keypad matrix โดยโค้ดคร่าวๆ เราจะทำการไปที่แบงค์ที่ 1 ก่อนเพื่อเซต Tri-state B ให้เป็น Output เซต Tri-state C บิตที่ 4-7 ให้เป็น Input จากนั้นกลับมาที่แบงค์ที่ 0 ให้เซตพอร์ต C ให้เป็นเลข 1 พอร์ต C ที่ 1 ก็คือแถวนี้แถวแรก จากนั้นให้เราเช็คว่าพอร์ต C ที่ 4 เนี่ยมีการกดคลิกหรือไม่ โดยการใช้คำสั่ง btfsc โดยคำสั่งนี้จะเช็คดูว่าพอร์ต C ที่ 4 เนี่ยเป็นเลข 0 หรือเลข 1 ถ้าเป็นเลข 0 ให้ข้ามคำสั่งข้างล่างไป แต่ถ้าเป็นเลข 1 ก็จะทำงานโดยคำสั่งที่ว่าก็คือนำเลข 1 ของ 7 segment ไปที่ output ก็คือ 7 segment อย่างเช่นกดก็เป็นเลข 1 ถัดมาก็จะเช็คพอร์ตที่ 5 พอร์ตที่ 5 ก็คือตัวนี้ ถ้ากดก็จะส่งเลข 2 ไปที่ 7 segment 6 ก็จะส่ง 3 ไปที่ 7 segment ไปเรื่อยๆ จนถึงพอร์ตที่ 7 แล้วก็พอหมดพอร์ตที่ 7 ปุ๊บ ให้วกกลับขึ้นไปเปลี่ยนพอร์ต C ให้เป็นเลข 2 ก็คือแนวนี้ ก็จะเช็คพอร์ตที่ 4 ก็คือตัวนี้ ก็เป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ไปเรื่อยๆ พอหมดเลข 0 ปุ๊บ ใช้คำสั่ง go to ไปที่ loop loop ก็คือตัวข้างบนสุดตัวนี้ก็คือทำคำสั่งใหม่ตั้งแต่ต้นไปเรื่อยๆ จนจบครับ